นี้ก็ต่ำๆหนึ่งพี่น้อง นะ โอ้ยหยอดต่ำๆเลยพี่น้องตัวต่ำๆเลยนี่ คุณน่ะ มียอดหนึ่งจ้ะ เป็นปลาอยู่เลยพี่น้องคุณ มีแต่ต้นผักคอนแคน แต่ว่ามันบ่เป็นดอกนะ ได้หรอ โอ้ยมัน
มันอยู่หลีเถอะ
อยู่หลีแห้งตัวนี้ งามอยู่ คุณน่ะ หยอดอ่อนเลย
อ้าว ไปไล่เติบไปด้วย
เป็นกำเลยพี่น้องเลย สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศ พบกันเสาร์วันที่31พี่น้องมกราคม67เนาะจ้ะเป็นวันสิ้นเดือนแล้วพี่น้อง ไหวแห้ง เขาปลาหน้าจะรวยคือเก่าจ้ะพี่น้องมาหาเก็บผักคอนแคนคือเก่าจ้ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บผักเนาะจ้ะเนาะหากินตามฤดูกาลจ้ะพี่น้อง มาหาเลาะเบิงโศกสิหมานบ่ สิยังมีบ่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเบิงคือยังอันเป็นแบบคือยังเห็นอยู่
มาเบิ่งต้น
เออกองเบิง กองเบิงต้นนี้ก่อนมีบ่
ตัวนี้ พันใบหน่อย
พันใบหน่อย
นี่อยู่ตัวละ
ไป
นี่ดิ นี่
เออมีทั้งสองตัวนี้
ทั้งสองนี่ นี่
นี่
ให้พี่น้องมึงหักมาให้พี่น้องมึง หักออกมาสักก่อน
ตัวนั้นมีบ่น่ะ
นี่ มึง ปอกมึง นี่ลักษณะพันใบหน่อยใบแหลมเนี่ย
มันอ่อนเด้อพี่น้องยังอ่อนเด้อนี่นี่นี่ นี่เฮาหยิบเบิ่งสีมันอ่อนนี่ กินได้เลยนี่
เบิ่งตัวนั้นมึงมัน ที่นี่พันใบกวาง
พี่น้อง คอมเมนต์มาถามว่า ขยายพันธุ์เนี่ยได้คือว่า โอ้ตัวนี้บนแบบนี้ขยายพันธุ์ ทางเม็ดมันเนาะ
เม็ดก็ได้ลำต้นก็ได้
เออแล้วอ้ำตัวนี้ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนจ้ะเนาะปลูกคือมันนี่
คล้ายๆมันสำปะหลังเพิ่นนี่ขยายพันธุ์ง่าย
เกิดน้ำหาก็มีเด้
หากปองไปใส่แตกไปหมองหัน มีอยู่บ่
บ่ใหญ่เลยเหรอ
เอา
จะเข้าไปคิดเอา อันนี้ยาวปานนี้พี่น้อง จะมาใส่ได้อยู่ซ้ำ ตอนนี้ก็ใส่ได้อยู่ วันนี้สิมาพอปลามันบ่พี่น้อง แต่ว่าพออยู่ปลามัน แต่ว่ามันบ่มีดอก แล้วก็บ่ทันยาว พี่น้องยอดนึง ยาวอยู่ ย่างมาไกลเติบได้พี่น้องจังมาพอ แต่ละต้นมันบ่เป็นดอก
เก็บอัน
เออจังจะเอาหมอนก่อน
เอาไปหมดบ่
หมอนมันงามๆนี่ก่อน เด้นี่เด้นี่นี่
เก็บบ่ นี่บ่
เออโอ้งามอยู่ ปล่อย
เอาขึ้น
ขุนตัวนี้ก็มีตัวนี้
โอ้สูงข้างล่าง
โอ้ยหมอง
ก็มองว่าหรือบ่
ต้องหันยางมา เก็บไปเลยตัวนี้ ยางมา ลายจ้ะพี่น้องมัน บ่เป็นดอก มันได้เป็นดอกก็เป็นเด้ เป็นน้ำกันเบิดเลย
งามบ่
งาม คุณน่ะ อวบเลย
เก็บอัน
งานนี้บ่ปานใด มันก็แดง เออ งามอยู่
ครับผม เฮ็ดกูโดย
เดือดจ่าแห้งเด้อ หม่องนี่ก็มีนำกันเบิดเนาะ
นี่เบิดออก
เอาก็จุดส่วนพี่น้อง
นี่เด้อสอง
เอาอ่อนๆเลย อันนี้สองดอก นี่เบิดเบิดตัวนี้
เก็บเอาเลยลงไปเก็บอยู่
โอ้พี่น้องแตกงาก็มีบัด
แตกงาบ่เอา
เอา
เอาแล้วก็
เอาอยู่มันอ่อนอยู่ เอาเด็ดทีนี้ เด็ดหญ้าโอ้ยังอ่อนอยู่นั่น โอ้ยน่ะ เอามาเด็ดทั้งนี้เลยเอามาทั้งผวงเลย พอสิเด็ดเอาเอง เนี่ยพี่น้องพี่น้อง
มือ
เดี๋ยวร้ายได้แนวนี้เนาะ
ไม่ได้
งามอยู่ นะ โอ้ต้นลายโพดพี่น้อง ต้นลายโพดมาเห็นว่าเป็นดอก ดอกบ่หลาย
นี่ว่าชุ่ม
บ่
นี่มาสิ
นี่แต่ต้นทั้งสูงเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
ที่ แต่ว่ากองบ่ได้เลย แต่บ่มีผู้หนึ่งกองบ่ได้
ต่อยผู้หนึ่งกอง
เอ้า กูเบียดเบียด กูนี่ป้ายึดไม่หัน
บ่พอได้เก็บบ่
เอ้า
โอ้
งามบ่
งามอยู่ นะออดได้สวยเลยพี่น้อง
มาทั้งที่ นี่ กูกองผมว่าได้
อันนี้ทั้งแต่เก็บไม่ได้นี่นี่นี่
เดี๋ยวเอา
สิได้เป็นกำอยู่ได้ไหน ไม่ได้บ่
เอา นี่บ่ใช่ เอา นี่เอาทั้งที่
จะเป็นกำหย่อนอยู่เลยพี่น้อง
นี่
โอ้ยดูมันก็มีต้น โอ้มี
นี่เด้อ
คุณ
นี่มันต่ำสอง อู้ยงามเลยว่ะ คุณเอาทุกคุณอันนี้สองอัน เอา ไปไล่ตัวไปด้วย
จะเป็นกำเลยพี่น้องเลย เป็นย้อนหนึ่งโอ้ย้อนนี่มัน
โอ้โหเอาย้อนนี่
กูก็อ่อนอยู่ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนสิดัน
เอา เอาแค่นี้ นี่หันละ โยมไม่หันเอา เอา เอา
มีสอง
สองบ่
สอง
เดี๋ยวนี้หันละ โยมไป
เก็บไม่แน่นเก็บไม่แน่น
เอา
หย่อนนี่ กำลังอ่อนๆเลย
อุ้ยเต็มกำเลย
เต็มกำมือเลยพี่น้อง เออเดี๋ยวมองละกำจังได
สองบ่อยู่นี่
สองยอด สองยอดบวบเลย
เห็นไหมละ
อู้ยอดหนึ่งอยู่
พี่น้องไปให้
ปลายอมหนึ่งพี่น้องอยู่นี่
เอา
คุณนะแบบสูงเลยอันบ่มีไฟกองให้ กับบ่ทายบ่ได้ โอ้ยยอดนี่
งามบ่
อันเดียวข้างใต้นี่นี่นี่เสียอันเจ้านั่นนะ
เออ
โอ้ยนั่นน่ะตัวนั้น
ใช่บ่
ว้าตัวพุ่นพุ่นพุ่นข้างหน้าพุ่น
เออ เอา
อันเดียวตัวหนึง
เออ
นี่ข้างหัวน่ะ
เอา
เฮ้ยพี่น้องคุณน่ะ เต็มกำมือเลยบัดนี้ อันเดียววันเบิดเด้ อันเดียววันเบิดสองต้นยังอันซะมัน
อ๋อ
เอ้ยพี่น้องหยอดเดียว
มันมีเบิดละแถวนี่
เอามาละบัดนี้ มือได้
นี่บ่
บ่ไหนนี่นี่ เออ
โอ้
กำเต็มกำแล้ว
อันนี้
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพี่น้องหมุนปลาน้ำกันจ้ะ
อยู่ในหันละ เอา ไปเลยบ่
ไปแล้ว
ตัวนี้
โอ้ยถือกล่อง นี่เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยแต่หยอด ไปไปหมดแล้ว
เดี๋ยวแล้วบ่
ดีๆยังอยู่
เดี๋ยวละ
หยอดอยู่หั่น
เมื่อไหร่ตัว
โอ้ยหยอดนี่ พุ่นน่ะ โอ้ยสวยเลยพี่น้องเอ้ยปุ่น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 มีอยู่ปุ่นปุ่น ปุ่น
โอ้พูดใกล้
ปุ่นกำหนึ่งเด้อพี่น้อง ยอมหนึ่งจ้ะ นี่ป้านี่ นี่ละ ต้นสูงงามแต่ว่าหยอดมันหัว ปุ่นน่ะลำต้นสูงผักเลยพี่น้อง ลำต้นอ่อนกองมาได้ พอใส่อยู่สามีเนาะ สามีพอใส่อยู่ นี่ นี่ มีบ่
นี่
โอ้
เอา นี่หมด
พูดดิพูดพูด เอาขายางกายมา
หนอนหนอนเลย
พุ่น
ดู
เอายางกาย คุณบ่คักเด้อ โอ้ยเดี๋ยวห่างๆเนี่ยที่มันงาม เขียวอุ้มทุ่มดีฮะ
โอ้ยหยอด
โอ้ยหยอดนี่พี่น้องพี่น้อง อ่อนเอ่ยสวยเลย ตัวนี้พันใบแหลมด้วยนี่เนาะ
ไปแหลมไป
พันใบแหลมใบยาว
เนี่ย
พันแบบหนึ่งพันสิ ใบสัน โอ้ยหยอดตัวนี้บานนี่ พุ่นน่ะ พี่น้อง พุ่น พุ่นน่ะหยอดนี่
ยอดเดียวบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาคือบ่ ยอดเดียว
เดี๋ยวตามตามเท่าบ่เห็นน่ะเดี๋ยวนี้ โอ้ยย่างไก่มาดิพี่น้อง เก็บมาเก็บมาเห็นได้เด้อ เก็บมาเบิ้งมาให้ เบิ้งแน่ทั้งเทิงมีบ่นั่น
ว่าเลย
กองเบิ้งสิเบิ้งให้บ่มีบ่มี เอามาเบิ้งงามบ่ เอองามแต่ละ
น่ะ
ไอ้กำหนึ่งไปเนาะต้องทำต้น ไปล่ะ โอ้ยมัน
มันอยู่นี่เด้
อยู่หลีเฮียงตัวนี้ งามอยู่ คุณนะ อ่อนๆเลย
เอา
ทีนี้ก่อนเราก็ได้กำหนึ่ง งานนี้คืองามแท้
ออก
แต่ว่า ออกห่างๆเนาะแถวนี้เนาะ ต้นห่างๆพี่น้องไม่ค่อยอันนี้ปานใดไม่ค่อยมีปานใดแถวนี้ แถวจ่ายผู้ด้วยพี่น้องพุ่นนะ ลงไปพุ่น เป็นจ่าย นี่ก็ป่าหน่อยหนึงเลยพี่น้อง แต่ว่า บ่มีดอก ย่างมาหลายหม่องแล้วบ่มีดอกเอ้า สิโชคสิมานคือหมู่บ้านบ่หมู่บ้านนี่ว่าแต่ลง เขาป่าก็ได้เก็บโลดได้พี่น้อง
เคยมานยามบ่ายนะ
เคยย่างมันยังบ่แลงติ นี่ ต้นก็งามอยู่นี่ บ่มีดอก ตรงนี้พี่น้อง ใบหั่งก็โลนใบหมด นะตอนก็ซอกแสกๆอยู่ แดดก็แดดได้พี่น้องเอ้ย ไปป่าได้กะ บ่ออกดอก ครับ คนเก็บไปก่อน ย่างเข้าป่านี่ล่ะพี่น้อง ย่างเข้าป่าทางนานล่ะทึกๆย่างน้ำแดด มันป่าห่างมันห่อนแดดแห้ง โอ้แดดก็แดดได้พี่น้อง แต่ว่ายังมาเสาร์ยังมาคืนนั้น หนาวหวานนี่ แต่ว่าก็หนาวบ่แห้งนะ อากาศกำลังพอดี สวยมาแดดบานนี่ โอ้ ไปสอนย่างที่เขาป่า ย่างน้ำสายปลาก็มาห่อนแดด นะ อย่าไปต้องเห็ดขาขะนะพี่น้องมันแห้งแหลงเลยได้บาน ไปห่างก็โลนกระสอบแสบๆ มันเชื่อแดด หาไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง พุ่นละเขตเก่าพุ่นละค่ำพุ่นละ เริ่มห่างแล้วล่ะพี่น้องพักกันแค้น ท่านได้สั่งจองมากะขอโทษขออภัยเด้อบ่ได้ ส่งให้ทั่วถึง ให้ก่อนก็อยากส่งให้ทั่วถึงอยู่พี่น้อง แต่ละมื้อก็ เด็ด เก็บได้โล2 โลพี่น้องสูงสุดก็3 กิโลแต่ละมื้อ เขาป่าอ้ำพอจะขอนเขาป่าไปเห็นบัน หายลิบเลยบันพี่น้องเอ้ย เขาโดยดงละบันนี่ พันใบอันนี้เป็นมันที่อ่อนดีเลยพี่น้อง ใบแหลมๆนี่ ที่อ่อนนี่สวยดี อู้หย่อนนี่พี่น้อง คุณนะ มันอ่อนเลย พี่น้อง นี่ก็หายากแฮงเด้อผักคอนแคนพี่น้องเอ้ย เริ่มห่างอะ ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็งามอยู่ หยอดบ่ใหญ่ปานใด
นี่บ่
บ่
นี่บ่
บ่
นี่เอาสิ เอา
ปลาใหญ่อยู่พี่น้องพุ่นน่ะ
โอ้ ปลาใหญ่อยู่
ปลาใหญ่อยู่ หันบ่ทันเขาเนาะ เจ้าเก็บไปก่อน โอ้ โอ้ ล้ม ล้ม ล้ม
เอาเลย
เนาะ นี่เนาะ กำลังอ่อนๆ เลย พุ่น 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 เข้ามาอีก เออ หนอน โอ้ หนอนงามอยู่พี่น้อง นี่สิเบิดแล้วบ่
นี่ดิ อันนี้มันกลางๆ มันแตกต่างกันเนาะ
โอ้ เริ่มแตกต่างแล้ว
ข้างหลัง คือหัว
โอ้ย หยอดต่ำๆ เลยพี่น้อง ต้นต่ำๆ เลยเนี่ยนี่ พุ่นน่ะ นี่ยอดหนึ่งจ้ะ พุ่น เป็นป่าอยู่เลยพี่น้อง พุ่น มีแต่ต้นผักคอนแคน แต่ว่ามันบ่เป็นดอกนะ แต่ว่าก็มีคนเล็มไปแน่ล่ะ อันนี้ก็ต่ำๆ อยู่พี่น้อง นะ นี่พี่น้อง อุบาทว์เลย ใหญ่คัก อุ้ย หยอดต่ำๆ เลยเลยนี่ พุ่นน่ะ หยอดเนาะ หยอดงามเนาะ แถวนี้ ต้นเหี่ยวอยู่แต่ว่าหยอดงาม โอ้ย งามงามจัง หางัวเมื่อจ้ะพี่น้องบัดนี้ มาสรุปยอดผักของเฮาหมานคือเก่าจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหันบ่ได้หลายทอเมื่อวานปานใดเนาะจ้ะเนาะ ผักก็เริ่ม ห่างๆเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าอันเอาเก็บปลาได้กับเบิดปลาน่ะเนาะ
แม่น
มันบ่ปงมาอีกนะจ้ะพี่น้อง ก็เริ่ม เสี่ยงห่างแน่ล่ะเนาะแต่ว่าก็บ่เบิดดอกพี่น้องก็ยังถึงพอได้เก็บอยู่แต่ว่าหันต้องใช้เวลาย่างไกลเติบนะจ้ะพี่น้องยังสิได้ แต่ไกลๆยังก็บ่มีล่ะพี่น้องเบิดล่ะก็พอได้เก็บได้แกงนี่ล่ะ บ่ได้หลายคือเก่านะจ้ะก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะมื้อนี้ก็ได้เอ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ากดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ